วันนี้จะพาไปกินเมนูนี้ครับ ฮั่นแน่เดาไม่ออกละสิว่าคืออะไร ผมตั้งชื่อเมนูนี้ว่าไข่เจียวฟักทอง เพราะว่าอ่าเดี๋ยวไปดูกันครับ นำฟักทองที่ต้มแล้วมาบี้ให้ละเอียด ใส่ไข่ แล้วบี้อีก ปรุงด้วยซอสพริกไทย พริกเผาหรือพริกแกง พริกลาบ เกลือ คนให้เข้ากัน แล้วชิม เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่สุก ใส่น้ำมัน กระเทียม พริกหนุ่มซอย จากนั้นก็เทลงไปเจียวเลย เจียวให้ไข่สุกก็พอ เพราะฟักทองสุกอยู่แล้ว ไปลองกินกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะให้เวียงเปิดดูซิว่าเวียงจะเป็นอย่างไรนะครับผม อ่า เปิดเลย
เซอร์ไพรส์แล้วใช่ไหม
อืม
ว้าว
<laughs> อ่า
โอ้โหแกงฟักทองเหรอ
อันนี้เป็นเมนูไข่เจียวฟักทอง
ไข่เจียวฟักทอง
เออ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นฟักทองต้มก็เอามาแจมด้วยนะครับ เอามากินด้วย นี่ก็เป็นผักนะครับผม อ่า เดี๋ยวให้เวียงชิมซิว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะ
อืม <laughs>
ใช่นั่นเลย
ใส่ไข่เจียวด้วยเหรอ
ใช่ ใส่ไข่ แล้วก็เอามาเจียวอ่ะ เป็นไง
จะใส่ขมิ้นด้วยเหรอ
อ้าว ก็น้ำพริกต้มไง
อ๋อ
<laughs>
โอเคอร่อยดิ
อร่อยใช่ไหม เอากี่คะแนน ได้กี่คะแนน
อร่อยแต่ว่ามัน
อืม
แห้งไปนิดหนึ่งแล้วก็
อืมใช่ เอาเก้า โอเค แล้ว
<laughs>
ความคิดสร้างสรรค์มีไหม ได้กี่คะแนน
อืมได้สิบ
โอเค ตบเลยครับ
<laughs>
ขอบคุณมากนะครับผม กินด้วยกันนะครับทุกคน อ่า เมนู เมนูแปลกๆเนาะ หลายท่าน หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ อืม อร่อยไหม
อืม
ได้กินเมนูนี้แล้วมีความสุขไหม
อืมเหมือนมีสมุนไพรเยอะแยะเลย
<laughs> สวัสดีครับ
ดีค่ะ